กราบสวัสดีครับวันนี้พบกับผมแบงค์ Game Jaa เช่นเคยแล้ววันนี้เราอยู่กับ Xiaomi สิบเอ็ด ที Pro เรียบร้อยนะครับผมได้ทำการ test เกมรุ่นนี้บอกไว้เลยว่าโหดมากๆ เดี๋ยวก่อนอื่นผมจะเข้าสเปคให้ทุกท่านได้ดูกันก่อนว่าตัวนี้เนี่ยหน้าจอเป็นอะไร ซี พี ยู เป็นอะไรนะครับเริ่มมาที่หน้าจอเลยหน้าจอเนี่ยเป็น AMOLED นะครับขนาดหน้าจอเนี่ย หกจุดหกเจ็ด นิ้วความละเอียดเป็น Full เอช ดี พัน Refresh Rate หน้าจอของเขาเนี่ยได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ก็ถือว่ายังปกติทั่วไปนะครับ ซี พี ยู Snapdragon แปดแปดแปด ห้าจี ตัวที่หยิบมาเนี่ย RAM แปด ROM สองร้อยห้าสิบหก แบตเตอรี่เนี่ยให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมด้วย fast charge หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ฟังไม่ผิดครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ คุณคิดว่าราคาเท่าไหร่กัน ผมว่าคนก็น่าจะรู้กันหมดแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้เปิดราคากันแบบ โอ อาร์ กันหมดแล้ว ราคาต่ำกว่า สองหมื่น ครับ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ได้ทั้ง ซี พี ยู ที่เป็น Snapdragon แปดแปดแปด ห้าจี Fast charge หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ คุณคิดว่ามันจะใช้งานได้จริงไหม ซึ่งผมจะไปลอง test เกมให้ทุกคนได้ดูกันว่ามันเป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม ROV เรียบร้อยแล้วนะครับ กราฟิกที่ปรับได้เลยก็คือกราฟิกสูงมาก แล้วก็ frame rate เนี่ยปรับได้ หกสิบ เฟรมนะครับ เราดูกันว่า Mi สิบเอ็ด ที Pro เนี่ยเล่นเกม ROV เป็นยังไงบ้างนะ คือมันต้องลื่นอยู่แล้วแหละถูกไหมกลางกลางมีประเด็นกลางมีประเด็น เฮ้ย เฮ้ยช่วยหน่อย นาตาย่าตามผมมา เฮ้ย นี่ หันมาสวนเนื้อ มันทำอะไรผมไม่ได้หรอก เฮ้ย อันนี้สวยอยู่ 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 เฮ้ย combo อภิมังสุมามา combo เป็นไง สี่ตัว quad kill ผมไม่ได้โม้ ไม่ไม่ได้โม้แบบสมรักคำสิง ไม่ได้โม้ ไม่ได้โม้ ไปต่อฮะ mana หมดก็ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ยิง skill ดักเข้าไปห้าตัวเข้าไปแล้วครับผมโห mega kill รู้จักเปล่า รู้จักแต่เมกาบางนา คุณจะมาเฮ้ย โอ้โห ได้มาอีกแล้ว ตอนนี้วาง ulti สวยๆไป โอ้โห เอลิเข้ามาชาร์จอย่างนี้ ดูดเข้าไปอีกรอบหนึ่งยิง ยิงค่อยๆยิง โอ้โห เอลี่ก็เอลี่วะ เดี๋ยวผมขออัดหน้าจอก่อน ขออนุญาตตั้งค่า โอ้โห อัดหน้าจอเนี่ยได้สูงสุดถึง เก้าสิบ เฟรมนะครับ โอ้โห พวกนี้ต้องเจอ พวกนี้ต้องเจอ นี่ ได้ไหม ได้มาสอง ไม่ธรรมดานะฮะ ปล่อย ulti ครั้งเดียวได้มาสองตัว ก็วางกันต่อดิครับ ตอนนี้ ตอนนี้ โอ้โห ไม่ว่าจะตอนนี้ ตอนนั้น ตอนไหนนะครับ ยังไงก็ไม่ได้ครับ เพื่อนร้านหมดเลย เฮ้ย drop ความสว่างหน้าจอเองครับคุณผู้ชม ถ้าเกิดมันร้อนมากๆเนี่ยมัน drop เองเลยนะ บ้าน่ะนี่เข้าตัวท็อปเลยนะ อะไร อะไรนาตาย่า อะไร อะไร อะไรนาตาย่า เนี่ยผมมีดูดเลือดเนี่ย จะหลุดพ้นเมื่อไหร่ เอาดิ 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 มึงอ่ะ มึงกับกูอ่ะต่างแค่เสื้อผ้าไอสัตว์ เฮ้ย ช่วยเพื่อน ช่วยเพื่อน ช่วยเพื่อนหน่อย ช่วยเพื่อนหน่อย เอาดิ มึงดูดกูเข้าไป มึงก็ตายเองอ่ะครับ น้องๆ เฮ้ย นาตาย่า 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 จะสไลด์ จะสไลด์ ตายแล้วกู ตายแล้วกู <laughs> มาแล้วครับจังหวะนี้เฮ้ยเสียงหลง เฮ้ยกูโดนกระต่ายกระต่ายบินกระต่ายบินไม่เป็นไรเลือดผมเยอะ รอเลี้ยวที่บางปะกงโกงโกงนี่แอบยิงที่ข้างๆนะครับผมผมยิงป้อมเอ้ยเอาดิเอาดิมึงยิงกูเลยเมื่อกี้มึงยิงกูเลยคือเดียวแค่นั้นแล้วก็ยิงต่อครับอย่าไปกลัวดิครับเราเลือดเยอะนะกลัวอะไรอ่ะ ปักเข้าหน้าปักเข้าหน้า มึงจะแข็งทำไมมึงจะแข็งทำไมกูตีป้อมอ่ะเออว้าว เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังแล้วกันสำหรับเกม ROV นะ ROV เนี่ยเล่นได้ลื่นๆทั้งการอัดหน้าจอและไม่อัดหน้าจอนะครับแล้วก็เรื่องของขนาดหน้าจอเนี่ยใหญ่แล้วก็มีพื้นที่หน้าจอให้เล่นเยอะมากนะครับ feeling การ touch ก็ดี touch การลากวง skill ต่างๆทำได้ดีหมดเลยนะครับแต่ว่าในเรื่องของความสว่างหน้าจอเนี่ยถ้าเกิดเครื่องมันร้อนปุ๊บเนี่ยมันจะ drop ความสว่างหน้าจอเองนะครับตอนอัดหน้าจอเนี่ยก่อนที่จะอัดหน้าจอเนี่ย frame rate จะวิ่งอยู่ที่ หกสิบเอ็ด ตลอดนะครับแล้วก็อัดหน้าจอปุ๊บเนี่ยเหมือนตัวเกมมันจะ limit ว่า frame rate ของเกมมันอยู่ที่ หกสิบ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะลดเหลือ หกสิบ เลยส่วนเรื่องอื่นทำได้ดีหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอเกมต่อไปดีกว่าเนาะโอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม PUBG Mobile เรียบร้อยนะครับ กราฟิกที่ปรับได้เลยก็คือกราฟิก เอช ดี อาร์ เอช ดี แล้วก็ frame rate เป็นสูงสุดนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยจะเลือกปรับเป็นกราฟิกดี แล้วก็ frame rate เป็นสูงสุดเพื่อให้มันดูแบบลื่นไหลที่สุด แล้วก็ภาพจะดูแบบดูง่ายที่สุด รุ่นนี้เนี่ยยังไม่สามารถเปิด frame rate เก้าสิบ เอฟ พี เอส ได้นะนี่ต้องแจ้งไว้ก่อนเลย เรามาลองดูกันว่าถ้าเกิดผมเล่นในเกมนี้มันจะเป็นยังไงบ้าง โอ้โห ไอสัตว์แล้วเสือกลงเมืองเดือดกวาดหน้าจอก่อนเลยนะครับ ลมก็ bug เมืองก็ bug มึงคิดแล้วใช่ไหมเนี่ยที่มึงมาลงตรงนี้เนี่ย อุ้ยได้อยู่ได้อยู่ผมเนี่ยได้อยู่ผมโหดอยู่ ไปก่อนครับผมว่าเพื่อนผมน่าจะทิ้งผมหมดแล้ว อุ้ยติดติดกระโดดนอน ลุกขึ้นวิ่งกระโดดหลบนั่งดื่มดื่มน้ำยายกูรู้นะมึงอยู่ไหนไอ้สัตว์ อ้าวล้มแล้วกูล้มแล้วนี่กูสาปั๊มยามา เรียบร้อยครับผมไปแล้วครับอ่ะเจอกันอีกรอบนึงนะครับสำหรับการโดดร่ม <laughs> นี่คือเปิดเสียงดังมากแล้วนะดังสุดแล้วนะเสียงมันได้แค่นี้เองอ่ะ เฮ้ยเจอคนว่ะก๊อฟ
เฮ้ยไหนไหน
เอ้าล้มเลยเหรอเฮ้ยแม่นจังว่ะ สองคนในเวลาสั้น อ๋อตอนนี้ PUBG อัปเดตใหม่แล้วนะครับถ้าเกิดยิงโดนหัวจะได้ยินเสียงก้องแก้งก้องแก้งน่ารำคาญมากเลย PUBG จะรู้ตัวหรือเปล่าว่าน่ารำคาญมากเลยตอนนี้เนี่ยมันร้อนมากนะครับคุณผู้ชมพอมันร้อนแล้วความสว่างหน้าจอมันมืดมันหายไปเลยนะสำหรับใครที่เล่นเกมนี้อาจจะหงุดหงิดหน่อยนะหรือว่าเขาไม่ได้ซีเรียสกันวะหรือว่ามีแค่ผมคนเดียววะที่ซีเรียสเรื่องความสว่างหน้าจอเนี่ยคงงั้นนะไม่มีใครพูดกับผมเลยนี่ โพชิงกี้คงน่าจะไม่มีคน
เฮ้ยโยนยิงยิงยิง
พลา
อืมเป็นไง
<laughs> ผมชนแม่งเลยครับคุณผู้ชม เลือดติดล้อเลย <laughs> เฮ้ยก็มีคนเนี่ย
ไหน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 
เรียบร้อย เรียบร้อย เดี๋ยวขึ้นรถขึ้นรถเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันหาย
ยิง สี่เจ็ดเออ
เออ
อืม
ป้า
เฮ้ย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 
อย่าอย่าทำอย่างนั้น
ใครใครปลาใครปลา
ผมผมผม ผมปาเพื่อมาเอารถ ผมปาสโมกเพื่อกลับมาเอารถครับคุณก๊อฟ เล่นแบบมีวิสัยทัศน์ พิว
นี่เป็นไง
ป้าดเป็นไงล่ะ
สุดยอดไหมล่ะ
รถผมดีครับ
เอ้าเฮ้ย
เอ้ากระโดดเฉยมีบ้านมั้ยเนี่ย
เฮ้ยเออ ไอ้สัตว์ เออเออมันอยู่ตรงนั้นแหละอยู่หลังหลังนั้นเลยหลังนั้นเลยเออ อืม
เอื้อโอ้โห ยอมครับ โอเค เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังเลยดีกว่านะครับสำหรับเกม PUBG Mobile นะ PUBG Mobile เนี่ยเล่นได้ลื่นๆ ทั้งการอัดหน้าจอและไม่อัดหน้าจอนะครับ แล้วก็ขนาดหน้าจอเนี่ยใหญ่ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยจับได้พอดีมือมากๆ เวลาเล่นก็จะฟินๆหน่อยนึง เวลาทัชต่างๆ ก็จะฟินหน่อย แล้วก็การควบคุมหน้าจอหรือว่าคุมปืนต่างๆ ก็ทำได้ดีนะครับ แต่ว่ามันต้องแลกมาด้วยหลายอย่างนะครับ อย่างถ้าเกิดเครื่องร้อนเนี่ยความสว่างหน้าจอจะ drop ลงไปเยอะมากนะครับ แล้วก็พอมัน drop แล้วเนี่ยมันมีอาการกระตุกบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ อาจจะดูไม่ได้ลื่นปื๊ดสกืดการขนาดนั้น แล้วก็เรื่องของเสียงเนี่ยถ้าเทียบกับ gen เก่าอย่าง Mi สิบ T Pro เนี่ยรุ่นนี้จะดีกว่าในเรื่องของการแยกซ้ายแยกขวานะครับ แต่ว่าความดังก็น่าจะยังเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ดังมากขนาดนั้นต่อให้เปิด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไม่สามารถปรับ เก้าสิบ frame rate ได้นะครับอันนี้ต้องแจ้งไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปเจอเกมต่อไปเลยดีกว่าครับผมโอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Call of Duty เรียบร้อยนะครับ กราฟิกที่ปรับได้เลยก็คือกราฟิกสูงมาก แล้วก็ frame rate เนี่ยปรับได้สูงสุดเลยทีเดียว ตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันในโหมด Battle Royale นะครับ หลายคนคอมเมนต์เข้ามาเยอะเหลือเกินพี่ครับ เล่น Call of Duty ในโหมด Battle Royale ดีกว่านะครับ จะได้ดูว่ามันมันเล่นได้ลื่นขนาดไหน เวลาเจอฉากใหญ่ๆ render ภูเขาท้องฟ้าทะเลอะไรต่างๆ มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็วันนี้เนี่ยมาเล่นให้ดูแบบ บี อาร์ แล้วนะ ก็มาลองดูกันอุ้ยลื่นจังทำไมมันลื่นจัง โอเคโอเคโอเค เก็บของก่อน เฮ้ยมีคนมีคนผมเห็นละ เฮ้ย โอ้โห เก่งนะเนี่ย เป็นเล่นไปตัวแค่นี้เอง มีปืนสีทองด้วยเหรอ เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ ปืนทองเลยเหรอ อ้าวโอ้ยล้มดิ ต่อเลยละกันนี่ล้มดิ โอ้เกมนี้ผมบอกเลยว่าผมเล่นได้ทั้งวันอ่ะอุ้ยนี่ไงมันร้อนเกินไปแล้วผมมือไวด้วยเป็นไง อ่าถ้ายิงไม่โดนก็แตกนะครับน้อง พี่อ่ะสิงปืนไว เฮ้ยมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เฮ้ยมีอีกนะมีอีกนะ เขายิงกันอยู่ไหนวะเขายิงกันอยู่ไหนวะโอ้โหแม่นเกิน โอ้โหแม่นเกินเกมนี้เรียกผมว่าก๊อต เรียกผมว่าก๊อตเจ็ดตัวเข้าไปแล้วครับ ผมว่ามันผมได้ยินเสียงอะไรแถวนี้แหละ เฮ้ยเกือบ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 ล้มเกือบล้มเกือบล้มไปเกือบล้มไปเกือบล้มไปน้อง เหมือนจะมีคนนะ เฮ้ย แม่นจัง เอ้ย เดี๋ยวหลังเข้าหลังเข้า เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มเข้าหลังเหรอ โอ้โห เป็นไง เป็นไง ยิงดมนะครับเมื่อกี้เนี่ยไม่รู้ที่ทางเลยซ้ำยิงดมไปก่อนเลย เรียบร้อยตายมั้ง เรียบร้อยตายมั้ง ต้องตายแหละจังหวะนี้ยิงไปเยอะขนาดนั้นอ่ะ ไม่ดาวอีกเหรอโอ้ตายเลยไหมสองตัวระยะไกลอ่ะผมไม่พลาดอยู่แล้ว โอ้โหสิบสามตัวแต่มันมาออกข้างบ้านแน่นอนไม่ สิบสี่คิว เหลือห้าคนสุดท้าย
ทำไมยิงไวจังวะ
นี่โอ้โหดูคุ้มปืนดิ ผมยิงอะไรอ่ะ มันตายแล้วนี่ ในบ้านก็ตายอ่ะครับโอ้โหเหลือเหลือ สามตัว เอ้าชิบหาย โอ้โหหัวเน้นๆ เรียบร้อยครับตัวสุดท้ายอันนี้อาจจะไม่มีมุกแฮ่ฮ่าฮือฮ่าเลยนะก็เดี๋ยวสรุปให้ฟังเลยแล้วกันนะครับสำหรับเกม Call of Duty ในโหมด Battle Royale นะครับเล่นได้ลื่นๆไม่มีปัญหาทั้งการอัดหน้าจอและไม่อัดหน้าจอนะครับเรื่องของ feeling การทัชเนี่ยทำได้ดีมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการกดปุ่มนู่นนี่นั่นหรือว่าการคุมหน้าจออะไรต่างๆใช้งานสามนิ้วสี่นิ้วต่างๆทำได้ดีหมดเลยนะเกมนี้เนี่ยผมว่าแตกต่างจาก PUBG Mobile นะครับเกมนี้เนี่ยเสียงจะฟินกว่าดังกว่าดังจนเครื่องข้างหลังตรงนี้เนี่ยสั่นเลยอะรู้สึกแบบฟินไปกับมันนะครับเรื่องที่ผมรู้สึกแบบหงุดหงิดนะคือเรื่องของความสว่างหน้าจอนะครับถ้าเกิดมันร้อนมากเนี่ยมันจะ drop ความสว่างหน้าจอลงเองนะครับพูดทุกเกมเลยเพราะว่าเป็นคนที่ซีเรียสเรื่องความสว่างหน้าจอมากนะครับหน้าจอมืดเล่นไม่ได้จริงๆ <laughs> นะแล้วก็เรื่องของความร้อนนะครับที่มันร้อนมากจนขนาดที่มันขึ้นแจ้งเตือนมาว่าตอนนี้เนี่ยเครื่องคุณมันร้อนมากนะครับผมขออนุญาตปิด Wi-Fi คุณปิดเน็ตคุณหรือว่าเป็นตัวอะไรสักอย่างของเขาเนี่ยผมเป็นคนมือไวผม ผมกดปิดไว้ก่อนผมไม่ได้อ่านนะก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเราไปเจอเกมต่อไปครับผมโอเคครับตอนนี้เราอยู่ในเกม Asphalt เก้า เรียบร้อยนะครับกราฟิกที่ผมปรับนะปรับเป็นคุณภาพสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะแรงล้นเหลือแน่นอนนะครับต้องมารอดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้างกดไนตัสไปก่อนหนึ่ง step ครึ่งแล้วก็กด drift เข้าไปนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่สุดท้ายเลยเหรอรถผมมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอถามจริงกระโดดเฉี่ยวหัวเข้าไปฉี่เฉี่ยวหัวชัวเฉี่ยวเฮ้ยเราจะไม่หัวเด็ดขาดนะครับมันจะสิบแปดบวกทันทีโอ้ยตอนนี้ขึ้นมาที่หนึ่งแล้วดูนะฮะ gyroscope ในการเอียงซ้ายเอียงขวาพลิกซ้ายพลิกขวาต่างๆนะครับทำได้ดีกันเลยทีเดียวนี่เอียงนิดน้อยนี่ตูโอ้โหระเบิดไปหนึ่งคันระเบิดไปสองคันนะครับ triple kill ไม่ double kill สามต้องสามตัวแล้วจังหวะนี้ ไปต่อครับผมจะโดนหรือเปล่าโดนเรียบร้อยนะฮะคนอื่นวางยาผมแล้วผมก็ไม่เป็นไรผมไม่กลัวหรอกนะที่ห้าก็ไม่ได้กลัวหรอกนะสีสวัสดิ์เงินติดล้อจริงๆครับคุณผู้ชมนี่เก็บได้เก็บได้ด้วยเก็บได้ไหมไพมานี่ drift แล้วก็เข้าโค้งนี้เอ้ยเอ้ยเกือบไปเกือบไปนิดนึงไม่เคยอนาถขนาดนี้มาก่อนนะเป็นไปไม่ได้นะเรากำลัง drift เข้าโค้งใหญ่อยู่แต่ว่าเราหลุดไปแล้วนะครับหลุดไปอย่างรวดแรงรวดแรงคืออะไรรวดแรงคืออะไรบัญญัติใหม่อีกแล้วเหรอบัญญัติใหม่เองอีกแล้วเหรอไปต่อครับตอนนี้กำลัง drift side โค้งเข้ามาเพื่อจะแซงที่หนึ่งนะฮะจังหวะนี้นะครับกระโดดเข้ามาต้องต้องชนหน่อยแล้วนี่ ชนแล้วครับชนแล้วหนีมีอยู่จริงในประเทศไทยไม่เชื่อไปดูไปต่อเลยครับตอนนี้ผมกำลังจะมา drift แข่งกับรถรถไฟรถไฟทีรถไฟขอทีไปต่อครับอุ้ยหลบได้แม่ gyroscope ดีนะครับนี่เอียงซ้ายเอียงขวาโชว์ไปหนึ่ง step ก่อนนะครับหลุดครับหลุดโค้งหลุดโค้งไปแล้วหนึ่ง step ผมจะบินให้ทุกท่านได้ดูนะครับบินบรรลือฤทธิ์กันเลยทีเดียวไปต่อฮะกดต่อโอ้โห มันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่ไฟแล้วอันนี้กดไปครับในตัสสีม่วงไม่ได้เห็นบ่อยๆนะครับแล้วก็ชนะอย่างง่ายดายนี่คือกราฟิกคุณภาพสูงนะครับคุณผู้ชมภาพยังลื่นปื๊ดสกืดการขนาดนี้แต่ว่าแม่งร้อนมากเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเกมนี้เนี่ยผมเนี่ยได้มีโอกาสไปลองเล่นมาหลายรอบแล้วเหมือนกันนะครับทุกครั้งก็เล่นได้แบบนี้เลยก็คือเล่นได้ลื่นๆทั้งการอัดหน้าจอและไม่อัดหน้าจอนะครับแล้วก็เรื่องของ gyroscope เนี่ยดีมากเอียงซ้ายเอียงขวาแค่เล็กน้อยนะครับก็ตอบสนองครับไม่เหมือนกับบางรุ่นที่มันมีขนาดใหญ่ขนาดนี้ไม่เหมือนกับMi สิบ T Pro รุ่นเก่านะครับที่ตัวกล้องมันนูนหนาแล้วเวลาเอียงซ้ายเอียงขวาจะรู้สึกหงุดหงิดรุ่นนี้จะดีกว่านะครับตรงที่ว่าการเอียงซ้ายเอียงขวาเนี่ยมันจะสมมาตรกันนะแล้วก็เรื่องของภาพเรื่องของอ่าความลื่นต่างๆเนี่ยทำได้ดีหมดเลยนะครับต่อให้แบบปรับสูงสุดขนาดไหนเนี่ยก็อย่างว่านะ Snapdragon แปดแปดแปด มันก็ต้องลื่นอยู่แล้วเนาะ <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเกม Asphalt นะเราไปเจอเกมต่อไปโอเคครับตอนนี้เราอยู่ในเกม Genshin Impact เรียบร้อยนะครับกราฟิกที่ปรับได้เลยนะครับกราฟิกสูงสุดแล้วก็ frame rate เนี่ยเป็นหกสิบเฟรมพร้อมที่จะลุยกันมานานแล้วอ่ะ ตกใจตกใจอะดิพวกมึงอ่ะเปิดแสงเปิดเสียงก่อนตกใจอะดิอุ้ยเชิญคุณแม่ลงมาเฮ้ยมันบินได้เหรอบินก่อนเลยแล้วกันเนี่ยผมอยู่บนนี้ละผมไม่ไปไหนละ แล้วก็ลงมาแล้วครับเป็นดาวเสาร์ดาวมาแสงครับโอ้โหโดนเลือดด้วยนะครับเปิดประตูบ้านประตูเมืองก็เป็นหนึ่ง step ปักเสา ulti ครับโอ้โหเลื่อนนะดูเลื่อนนะดูเลื่อนเลยนะไปครับไปก่อนผมเรียกธนูลงมาเพื่อเรียกลูกกระป๋องลงมานะครับแล้วก็เรียกตัวนี้ลงมาเพื่อเพิ่มเกราะให้ตัวเองแล้วก็มีไฟด้วยแล้วก็หมุนเป็นพายุไปหนึ่ง step ครึ่งนะฮะโอ้โหมันธาตุน้ำนะครับธาตุน้ำเจอกับธาตุอะไรดี น้ำต้องเจอน้ำเปล่าอ่ะเอาโมนาไปก่อนเอาโมนาไปเปิดน้ำก่อนผมว่าน้ำต้องเจอดินว่ะดินมาดินมาดินมาแตกแตกแตกผมว่าผมก็ตีแรงระดับหนึ่งเลยนะทำไมมันตีเบาเบาจังวะวันนี้อ่ะผมเรียกธนูไฟลงมาก่อนหาเอ้ยเขาเรียกหาไฟหาไฟฟ้าอุ้ยตายแล้วเหรอเร็วจังเลยอ่ะยังไม่ได้ทันทำอะไรเลยโอ้โหผมหมุนตีผมหมุนตีนี่ขวดเข้าไปที่หน้าอุปกรณ์ของคุณร้อนจนเกินไปนะครับขออนุญาตปิดอะไรนะปิดแจ้งเตือนเมื่อกี้เขาบอกเลยนะร้อนตรงไหนวะเออเกนชินมันเป็นเกมที่ร้อนง่ายหรือวะถามจริงบ้าบอนะไม่อ่านหน้าจอว่าร้อนแล้วนะครับเดี๋ยวลองอ่านหน้าจอให้ดูผมว่าน่าจะแบบเครื่องระเบิดคามืออะคามุยกันเลยทีเดียวโอ้โห เห็นไหมครับอ่านหน้าจอปุ๊บวิ่งกันเป็นช็อตเป็นช็อตเลยจะกระโดดลงน้ำด้วย มาไฟสุดท้ายนะครับอ่านหน้าจอไปด้วยตอนนี้น่าจะบันเทิงบันเทิงหน้าตุ๊ดแน่นอนหมุนปับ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 เฮ้ยเป็นเล่นไปอ่านหน้าจอก็ยังแบบดูดีนะดูดีอยู่นะผมไม่ได้ถือว่ามันกระตุกกระติกกระตึกกระตักขนาดนั้นนะปักเสาแล้วก็อ้าวเจอเสาก็ไปดิครับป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 ับจะเอาใช่ไหมไอ้เบิ้มฮะมึงจะเอากับกูไม่ได้เลยใช่ไหมกัดฟันแล้วนะหมุนดิเอ้ยหลบได้มึงก็จะเอาอีกตัวหนึ่งใช่ไหมมึงรู้หรือเปล่าในน้ำเนี่ยมันร้อนเอ้ยในน้ำมันเย็นดิร้อนบ้าบออะไรกันเฮ้ยว่ายน้ำอยู่นี่ลงเรือน้อยคอยมาโยนไปไหน ตีแล้วก็โอ้โหร้อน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 ไม่ใช่ไม่ใช่ในเกมครับมือผมร้อนมือผมร้อนเกินจูกเข้ามาหลังบ้านแล้วก็เปิดไปตายไปก่อนวิ่งวิ่งกันมาอีกสี่ตัวเหรอสี่ตัวแล้วไงอะครับใจผมอุ้ยอุ้ยอุ้ยดันเลยเหรอสายดันนี่ว่าสายดันดันทุรังเปิดอติก่อนเลยละกันตอนนี้ฝนมันตกใช่ไหมฝนเอาไฟไปหน่อยเลยละกันผมว่าใช้คุณแม่ดีกว่าคุณแม่ตีแรงกว่านะมึงคิดว่ามึงแน่นักเหรอมึงเจอธนูไฟ หลบได้นะหลบได้หลบได้หลบได้ไม่ธรรมดานะผมบอกเลยตัวละครผมเนี่ยยิงไปกล่องเลยยิงไปกล่องเลยแล้วกันเปิดประตูบ้างใส่หน้ามังก็ประมาณนี้ละกันนะฮะสำหรับเกม Genshin Impact ครับเล่นได้ลื่นทั้งการอัดหน้าจอและไม่อัดหน้าจอนะครับอาจจะมีแบบกระตุกบ้างเล็กๆน้อยๆตอนอัดหน้าจอนะแต่ว่าก็ยังสามารถควบคุมหน้าจอได้อยู่นะครับในบางรุ่นเนี่ยถ้าเกิดมันร้อนมากๆนะครับมันจะกระตุกหนักจนไม่สามารถควบคุมหน้าจอได้นะครับนี่ก็น่าจะเป็นข้อดีเหมือนกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดมันร้อนมากๆมัน drop ความสว่างหน้าจอไม่พอมันบอกอีกว่าผมขออนุญาตที่จะปิดตัวตำแหน่งแจ้งเตือนของคุณหรือว่าปิดอะไรที่มันกินพลังงานไปก่อนเลยประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเกม Genshin Impact นะครับเดี๋ยวเราไปฟังสรุปกันเลยดีกว่าอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังในเรื่องของแบตเตอรี่แล้วก็ความร้อนนะครับที่ผมพร่ำบอกว่าเนี่ยมันร้อนจนความสว่างหน้าจอ drop เองนะครับมันจะร้อนสักเท่าไหร่กันเชียวเริ่มมาที่แบตเตอรี่ก่อนเลยนะครับในระยะเวลาหนึ่งชั่วโมงเนี่ยถ้าเกิดคุณเล่นผ่าน ห้าจี นะครับแบตเตอรี่จะลดไป ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าเกิดคุณเล่นผ่าน Wi-Fi เนี่ยแบตเตอรี่จะลดไป สิบแปดถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองคือไม่ต้องสงสัยว่าทำไมมันแบตมันลดน้อยนะครับคือเครื่องร้อนตั้งแต่ห้านาทีร้อนปุ๊บความสว่างหน้าจอ drop ปั๊บมันจะเอาพลังงานไหนไปกินล่ะเอองงละสิเรื่องของความร้อนเลยแล้วกันที่ผม test นะครับหนึ่งชั่วโมงเนี่ยความร้อนเพิ่มขึ้น สิ สิบแปด องศา ซึ่งเทียบเท่ากันเลยกับมือถือ gaming นะครับ ร้อนมากจริงๆ ต่อให้แบบมัน drop ความสว่างหน้าจอขนาดไหน แต่มันก็ร้อนมาก สังเกตได้เลยในเกม Call of Duty ที่ผมเล่นไประยะเวลายาวนานขนาดนั้น จนร้อนจนขึ้นแจ้งเตือนว่า ขออนุญาตปิดแจ้งเตือน ปิด Wi-Fi ปิดนู่นนี่นั่น ข้อดีเนี่ยก็คือ ซี พี ยู ที่เป็น Snapdragon แปดแปดแปด เนี่ยเล่นเกมได้จริง เล่นเกมได้ลื่นจริง เป็น ซี พี ยู Snapdragon แปดแปดแปด ที่ราคาถูกที่สุดในตอนนี้ Fast charge หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ ชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยในระยะเวลา สิบเจ็ด นาที ส่วนข้อเสียที่ผมรู้สึกไม่ชอบส่วนตัวนะครับ คือที่มัน drop ความสว่างหน้าจอเองนั่นแหละครับ แล้วก็เกม PUBG เนี่ยยังปรับ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ไม่ได้ ซึ่งตัว ซี พี ยู เนี่ยมันสามารถทำได้แล้ว ส่วนตัวเนี่ยรู้สึกชอบมากๆนะครับ ถ้าเกิดเราเทียบกับ gen เก่าอย่าง Mi สิบ ที Pro เนี่ยรุ่นนี้จะดีกว่าในเรื่องของหน้าจอ เรื่องของ refresh rate หน้าจอที่มันพอดีมากขึ้นนะครับ มันผนวกกับหน้าจอที่เป็น AMOLED มันจะไม่ลั่น มันจะไม่เพี้ยนนะครับ Fast charge ยิ่งชอบเข้าไปอีกนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน ใครอยากให้ผมทำหนึ่งชั่วโมงกับเกมตุ๊ดๆๆๆสามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้นะครับ แล้วก็ใครที่รอ เอ ห้าสอง เอส ห้า จี ทนรออีกแป๊บหนึ่งกำลังทำนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันฮะวันนี้เนี่ยหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยมาในที่นี้ด้วยแต่เป็นข้อตกลงสวัสดีครับ